คลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการลง mod ภาษาไทยนะฮะบวกกับ mod อื่นๆ อย่างเช่นพวก mod ชุด พวก mod อะไรนะแอนิเมชันท่าพวกท่าโหนอะไรเงี้ย อย่างแรกเลยนะฮะพวกถ้าท่านเคยลง mod อะไรไว้นะ ผมแนะนำให้ท่านลบ ตัวเกมทิ้ง ไปเลยฮะ แล้วก็ติดตั้งใหม่เพื่อกันปัญหา เพราะว่าเราจะแบบว่า เริ่มตั้งแต่ต้นเลยฮะ อย่างแรกเลยก็คือให้โหลด mod ภาษาไทยมา เนี่ยเข้าเว็บอ่าว่า Nexus Mod นะ แล้วก็ พิมพ์ไปเลยฮะ mod ภาษาไทย เขียนว่าไทยก็ได้ มีอยู่ mod เดียวเนี่ย แล้วก็นี่ฮะ โหลดมาเลย ชอบฟอนต์ แบบไหนก็ เลือก ส่วนผมก็นี่เอาอันแรกแล้วกันฮะ กดโหลดตรงนี้ แล้วก็โหลดตรงนี้เลยฮะ ผมโหลดมาแล้วนะ ให้ท่านนะฮะ เปิดโฟลเดอร์ แล้วก็ ก๊อปโฟลเดอร์นี้ ไปไว้ในตัวเกมฮะ นี่ฮะ เอ้ยไม่ใช่นี้ แล้วก็กดวางฮะ โอเค เรียบร้อย โอเค ต่อมาก็ให้ท่านไปโหลด เครื่องมือ เป็นเครื่องมือลง mod ฮะ เข้าไปที่ เอ่อ Popular อ่า All Time แล้วก็นี่เลือกอันแรก เป็นตัว Spider-Man พี ซี Modding Tool แล้วทำการดาวน์โหลด นี่ แล้วก็โหลดมาฮะ เนี่ยผมโหลดมา ให้ท่านทำการแตกไฟล์ฮะ โอเค ก็จะได้โฟลเดอร์นี้มา แล้วก็กดเปิด มันจะขึ้นหน้าต่างนี้มา แล้วก็ให้ท่านไปหาโฟลเดอร์ที่ท่านติดตั้งเกมเอาไว้ฮะ เฮ้ย เข้าอันนี้ละ โอเค แล้วก็เลือกนี่ฮะ โฟลเดอร์ asset อะไรนี่แหละ Open แล้วก็กด Save ฮะ โอเค ได้เรียบร้อยฮะ แล้วก็จะขึ้นหน้านี้มา พอถึงหน้านี้ก็สามารถลง mod ได้เลยนะฮะ ไอตัวลง mod นี้ก็ส่วนมากที่จะใช้ก็จะเป็นพวก mod เอ่อ mod แอนิเมชันอะไรพวกนี้ฮะ กดมาที่หมวดหมู่แอนิเมชันนะ เลือกดาวน์โหลด นี่จะเป็นพวก mod แอนิเมชันที่แบบคนโหลดกันเยอะที่สุด ก็ผมจะ test ให้ดูสักอันนะ อ่า อันนี้แล้วกัน mod ของ My กดดาวน์โหลดฮะ ดาวน์โหลด โอเค เปิดมาเลยฮะ ลากออกมา อ่า เวลาจะลง mod ฮะ ให้ท่านนะครับ เปิด อันนี้ฮะ กดตัวนี้ฮะ Mod Manager ฮะ แล้วก็กด Add ฮะ แล้วก็ไปไฟล์เมื่อกี้ที่เราโหลดมาฮะ ที่เราแตกไฟล์ไปแล้วฮะ อยู่ไหนละ นี่ฮะ อยู่หน้า Desktop กด Run เลยฮะ โอเค แล้วกด ติ๊กถูก แล้วก็ install รอสักครู่ โอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็ลองเข้าไปในเกมดูครับเดี๋ยวอันนี้เราจะลอง mod แอนิเมชันกันดูก่อนนะฮะ ดูว่ามันจะติดหรือเปล่า โอเคครับ อ่า เป็นภาษาอังกฤษ ไม่ต้องตกใจฮะ เข้าไป Setting แล้วก็เปลี่ยนภาษา นี่ฮะ ภาษาไทย โอเค เข้าไปดูกันนะฮะ อ่า ดูฮะ ท่าการโหน นี่นะ จะสังเกตดูว่ามันจะมีท่าของไม้อ่าแต่ข้อเสียนะฮะ ของการลงม็อดพวก เอ่อ แอนิเมชันอะไรพวกนี้ นี่ฮะ ข้อเสีย เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ฮะ <laughs> สไปเดอร์แมนของเรา หน้าตาก็จะอยู่อย่างนี้ อันนี้มันเป็นบั๊กนะฮะของของ mod พวกแอนิเมชันพวกนี้ถ้าพวกท่าโหนอะไรพวกนี้ ก็นักนักพัฒนาเขาก็ไม่สามารถแก้ได้ฮะ
Officers respond.
แต่วิธีแก้ก็ คือ
Witness report of an active drug deal.
เราต้องโหลด mod ชุดอื่นมาใช้แทน
Officers in Murray Hill, stand by for further instructions.
พวกชุดธรรมดานี่ก็คือน่าจะเป็นอย่างนี้ไปหมดเลยฮะ ปากหาย อ่า นี่ท่าใช่ไหมเนี่ยในชุมชน mod เขาก็บอกว่าเนี่ยพวก <laughs> เนี่ยหน้ามันเนี่ยเขาเรียกมันว่าสปูดเดอร์แมนนะแต่พวกที่เป็นชุดเอ่อพวกชุดเหล็กอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เป็นนะ อย่างเช่นพวกชุด Iron Spider ก็จะไม่เป็น สังเกตได้ หน้าก็จะปกติ
Attention units, need response to a break-in.
พวกที่เป็นชุดเหล็ก
Reported location is Murray Hill.
หน้าก็เอ่อปากก็จะไม่หายนะกรามจะไม่กรามจะยังอยู่ยกเว้นชุดพวกที่เป็นชุดที่เป็นผ้าอะไรอย่างนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปลอง mod อื่นมั้งโอเค มาลอง mod อื่นก็จริงๆ ไอตัวเครื่องมือนี้มันไม่ได้ลงแต่ mod แอนิเมชันนะ คือมันมันไว้ใช้ลง mod พวกที่เป็นที่มีไฟล์ที่เป็นนามสกุลอย่างเงี้ย ไอ เอส เอ็ม พี ซี mod อ่ะ เดี๋ยวผมลองโหลด mod อื่นนะ กดอันนี้ ดู mod ที่คนโหลดกันเยอะๆอ่ะ อืม อืม อ่ะ เออ นี่อ่ะ อย่างพวก mod นี่เสียงเพลงจาก The Amazing ภาคสอง ก็ได้เหมือนกัน โหลด ดาวน์โหลด พวก mod ที่มันเกี่ยวกับ gameplay อะไรอย่างเงี้ยส่วนมากก็จะลงด้วยตัว Manager เนี่ยฮะ อันนี้จะมาลอง test mod เสียงเพลง ดูแล้วกัน เนี่ย ลากไฟล์มันออกมา แล้วก็ add เหมือนเดิมฮะ ไฟล์ที่เราโหลดมา โอเค กดติ๊กถูกฮะ แล้วก็ install นะฮะ ก็เดี๋ยวลองอีก mod หนึ่งด้วยแล้วกัน Swing mod อ่ะโอเค อย่าง mod นี้ mod นี้จะทำให้เราแบบว่าเวลาโหนมันจะแบบเร็วขึ้น แล้วก็คือยังไงลอยตัวได้ไกลขึ้นอะไรอย่างเงี้ย บางคนแบบเล่นในเกมอาจจะรู้สึกว่าสไปเดอร์แมนเราเนี่ยมันโหนใหญ่แบบไม่ค่อยไปไม่ค่อยจะไกลอะไรอย่างเงี้ย ก็นี่แหละ ตัวช่วย อ่ะโหลดอันนี้มาอีกอันหนึ่ง ดาวน์โหลดฮะ โอเค นี่ก็จะมีตัวเลือกฮะ เดี๋ยวเราลองแยกไฟล์ออกมา เพิ่ม Swinging อันนี้เลย เอาแบบ standard ละกัน แล้วก็อีกอันหนึ่ง การลอยตัวอันนี้ โอเค ติ๊กถูกสองอันฮะ ก็ install ไปฮะ โอเค เรียบร้อย เข้าไปในเกม test กัน โอเค ทีนี้เราจะมาลองโหนดูนะ เนี่ย นี่เป็นไง มันจะมีเสียงเพลงขึ้นนะการโหนย้ายก็เราจะรู้สึกว่ามันจะเหวี่ยงแรงขึ้น จากมอดเมื่อกี้ที่เราลงนะ
All units, armed robbery reported. Please respond. Proceed to Sutton Place. Over.
โอเค ก็ประมาณนี้ฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับพวก เอ่อ mod แอนิเมชันหรือว่าพวก mod gameplay ต่างๆฮะ ที่มันต้องใช้ เอ่อ เครื่องมือตัวนี้ในการลงฮะ แบบ mod พวกที่มันมีนามสกุลเนี่ย เอ่อ เอส เอ็ม เอส เอ็ม พี ซี mod เนี่ย คือต้องใช้ตัว ตัวเครื่องมือนี้ทุกตัว ต่อไปก็ mod ชุดนะฮะ mod อ่า add suit มันจะไม่ได้ใช้พวกเครื่องมืออันนี้นะ ไอ้ manager คือมันจะใช้คนละอย่างกันฮะ ก็อย่างเช่นพวกชุด เอ่อ พวกนี้ฮะ ชุดพวกนี้ก็คือมันจะต้องใช้อีกโปรแกรมนึงฮะ ก็โหลดอันนี้ฮะ เดี๋ยวก่อน โอเค อันนี้ Adding Suits ดาวน์โหลดมาฮะ อ่า แล้วก็กดดาวน์โหลด แต่อย่าลืมว่าก่อนที่ ก่อนที่ท่านจะ เอ่อ เปิดไอ้โปรแกรมนี้ท่านต้องโหลดไอ้สองตัวนี้มาก่อนมาติดตั้งฮะ ไม่งั้นมันจะรันไม่ติดฮะ โอเค พอโหลดมาแล้วก็นี่ฮะ ไฟล์ตัวนี้จะได้ไฟล์ตัวนี้มา สร้างโฟลเดอร์ แล้วก็ลากไปใส่ในโฟลเดอร์ อย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปโหลดชุดนะ อยากได้ชุดไหน เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูสักสอง สองชุดแล้วกัน แนะนำ ผมแนะนำก่อนว่า อ่ะ เข้ามาในหมวดหมู่นี้ หมวดหมู่ของสูตรนะฮะ กดดาวน์โหลด แล้วก็นี่ ก็มีหลายแบบ ผมจะเอาอันนี้ แล้วก็ เอ่อ อันนี้แล้วกัน อ่ะ ดาวน์โหลดฮะ ดาวน์โหลด โอเค เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็ไปนี่ ที่ เปิดโฟลเดอร์ที่เราโหลดมา แล้วก็อันนี้ ลากมาใส่โฟลเดอร์ที่มีไฟล์แอปสูตรอะฮะ ลงกี่ตัวก็ ใส่ไปเลย โอเค ปิด จากนั้นให้เราทำการ รวบไอ้สองตัวนี้ฮะ ที่ตัวที่เราชุดที่เราจะลงอะ แล้วก็ลากมาที่ไฟล์นี้ฮะ ปึ๊บ มันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมา ให้เราเข้าไปหา โฟลเดอร์ของเกมนะฮะ เนี่ย Steam แล้วก็เนี่ยมาที่โฟลเดอร์เกม แล้วเลือก Asset เข้า แล้วกด Select Select Folder ฮะ อ่า แล้วมันก็จะให้เราเลือก ภาษา ก็ลองพิมพ์นะ เอ็น แอล เราเราเอ่อเอาภาษาอังกฤษไม่ได้นะฮะ นี่อันนี้บอกเลยว่า เป็นสิ่งที่ผมคาดไม่ถึงเลย ม็อดนี้มันไม่สามารถจะเล่นตอนแรกคือนักนักพัฒนาม็อดภาษาไทยเขาบอกว่าไม่สามารถ มันไม่สามารถจะเล่นกับม็อดภาษาไทยได้ เพราะว่ามันเกี่ยวกับไฟล์ภาษาอะไรอย่างนี้ แต่มันด้านมีคนไปลอง เปลี่ยนไปใช้ไอ้ภาษาของดัตอันเนี้ยฮะ อ่าเนี่ยคนนี้เลย คือโอ้โห ผมแบบดีใจมาก คือพวกม็อดชุดต่างๆเนี่ย ชุดเท่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ยไอ้ม็อดเนี้ย ซึ่งมันสามารถ เล่นได้แล้ว ก็ลองดูฮะ กด เอ็น แอล ฮะ เซตภาษา อือฮึ อ่ากำลังลง โอเค เรียบร้อย ทีนี้ลองเข้าเกมดูฮะ ง่ายมากฮะ ลงม็อดชุดพวกชุดเอ่อแอสสูตนะมันจะเป็นการแบบเพิ่มชุดเข้ามาในเกมนะฮะ ไม่ใช่ มันไม่ใช่เป็นการ ไม่ใช่ลง ถ้า ถ้ามันจะมีม็อดแบบว่า เอ่อ พวกไฟล์นามสกุลอะไรนะ เอส เอ็ม เอ เอส เอ็ม พี ซี mod เนี่ย ไอ ไอชุดที่เป็นอย่างนั้นอะ ไอชุดที่มีเป็นไฟล์นามสกุล นั้นอะ ก็คือมันจะเป็นการทับ ทับชุดเก่าในเกม แต่อันนี้คือมันเป็นการแบบว่า เพิ่มชุดใหม่มาเลยในเกมอะ เดี๋ยวไปดู เข้าไปดู นี่ฮะ นี่ เป็นไงล่ะ โหลดช้าแป๊บนึง โหลดสกิน นี่ โอเค โทบี้ สไปเดอร์แมน โทบี้ อ่า
All officers on alert. A kidnapping was just reported. Report came in from Lenox Hill.
นี่
New York's noisy,
อ่ะ ลอง
but my mask can zero in on muffled sounds.
อีกชุดหนึ่ง
The kind a tied-up kidnap victim might make.
ชุด No Way Home อันนี้มันจะมีบางทีมันจะมีบั๊กท่าโหนบ้างนะ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ฮะ
Attention units, there is a
อ่า เดี๋ยวนี้ผมจะไปลองโหลด เอ่อ ชุดมาเพิ่มดูนะ อ่า นี่ ผมแนะนำเลยคนนี้คือชุดแจ่มๆทั้งนั้นนะ เออ เดี๋ยวนะ อ่ะ ชุด ชุดนี้แหละ อ่ะ ชุดจาก Spider-Man ภาคสองอ่ะ อืม อ่ะ เดี๋ยวดูชุดอื่นด้วย เอาหลายๆชุดหน่อยกับอีกคนหนึ่งที่ผมแนะนำนะ เดี๋ยวละ อ่ะ อีกคนหนึ่ง ของคนนี้เลย นี่ นี่ฮะ คือชุดก็สวยเหมือนกัน คนนี้ก็ทำชุดเยอะมาก แต่ แต่คนเมื่อกี้ทำเยอะกว่านะ นี่ อันนี้ก็มีเวอร์ชันของเขา อ่ะ ผมเอาชุดนี้แล้วกัน โหลดมาให้ดูกันนะฮะ โอเค เสร็จละ เข้าไปหาเลย อ่า เอาชุดอันนี้ก่อนเลยนะ ชุด อ่า ซิมเบล ก็จะมีไฟล์พวกนี้ใช่ไหม อ่า นี่สังเกตเลยว่า ไอ้พวกที่เป็นที่ ไอ้ชุดที่มันต้องใช้โปรแกรม ไอ เอส สูตรเนี่ย ที่มันต้อง อะไรนะ อ่า อันเนี้ย ที่มันต้องรันด้วยโปรแกรมเนี้ยเนี่ย มันจะเป็นนามสกุลเนี่ยฮะ สูตร เนี่ยพวกที่เป็นไฟล์ที่เป็นนามสกุลนี่คือ เนี่ย เราต้องเอามาลง เดี๋ยวนะ อันนี้เอาอะไรวะ อ่ะ อันนี้แล้วกัน ลากมา อันที่เราโหลดมาฮะ ลากมา ลากมาเลย โอเค จากนั้นก็รวมฮะ สามอันเดียวโหลดมา ใส่ลงไป แล้วก็รอสักครู่ฮะ โอเค เรียบร้อย อ่ะ ทีนี้ลองเข้าเกมเลย โอเค มาละ เข้าไปดูเลย นี่ฮะ อ่า ถ้าเห็น คือไม่ต้องตกใจนะ ถ้า ถ้าเกิดว่าเลื่อนมาแล้ว เฮ้ย ทำไม เฮ้ย ชุดเราโหลดมาหลายชุด ทำไมมันขึ้นแค่นี้ฮะ ไม่ต้องตกใจ วิธีก็คือกดลูกศรนะ ลูกศรที่คีย์บอร์ดเนี่ย กดลงฮะ นี่ มันซ่อนอยู่ นี่เราไม่สามารถเลื่อนเลื่อนเมาส์ลงมาได้ฮะ มันเราต้องกดลูกศรลงมาก่อน แล้วก็จะเจอฮะ ชุดที่เราโหลดมาทั้งหมด โอเค อ่ะ ลองชุดนี้แล้วกัน รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยน skin ไอ้นี่มาให้ด้วยนะ อันนี้ป่าวะ อันนี้มันน่าจะเป็น ถ้าผมเคยโหลดมาถ้าจำไม่ผิดมันเป็นของอันเนี้ย กด นี่ไง ประมาณนี้ นี่ อ๋อ ชุดอื่น นี่เป็นชุดจากภาคสองนะฮะ ที่กำลังจะมาถึง
Witness reports a mugging is in progress.
นะ
Report came in near Gracie Mansion. Over.
เท่ๆเลย อีกชุดหนึ่งเมื่อกี้ อันนี้ โอเคก็ประมาณนี้ฮะ เฮ้ย ชุดนี้แม่งโอเค อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ คือถ้าท่านโหลด อ่า พวก mod มาลง พวก mod อ่า ที่เป็นนามสกุลเนี่ย มาลงใน Mod Manager เนี่ยฮะ คือไอ้ mod Add Suit อ่ะ มันจะ มันจะหาย คือเวลาท่านลง mod นี้แล้วท่านต้องไปลง mod Add Suit ใหม่ คือท่านต้องลง mod อ่า Manager ก่อน แล้วก็ไปลง mod Add Suit ทีหลังทุกครั้งที่ท่านลง mod อ่า Manager ฮะ นั่นแหละ อันนี้ พอท่านลง mod นี้ใช่ไหม ท่านไม่ต้องลาก ลากใหม่ก็ได้ ท่านไม่ต้องลาก เนี่ย ไอ้พวกนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องลากมาใหม่ฮะ ไอ้ mod ที่ท่านเคยลงไว้ มัน มันจะ backup มาให้อยู่ในนี้ฮะ ปึ๊บ เวลาท่านจะลงก็กดอันนี้ได้เลยฮะ แล้วมันก็จะลงให้อัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปลากอะไร ฮะก็ประมาณนั้น ทั้งหมดที่สอนก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ก็แค่นี้แหละ โอเค ถ้าสงสัยอะไรก็เม้นถามได้ฮะ ผิดพูดผิดพูดผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าปกติไม่ได้ไม่ค่อยทำคลิปอะไรอย่างนี้เลย ก็ขอบคุณมากครับ ไปละ